สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้พานึ่งข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้ อีนางแช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ มื้อนี้จะกินข้าวเหนียวกับทอดไข่จ้ะ ข้าวเหนียวกับไข่เจียวกินง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตู้เย็นภายใน เต็ม กับข้าวก็มีหลายอยู่ แต่ว่าอยากกินข้าวเหนียวกับไข่เจียว โอ้ย เจ็บท้อง เจ็บท้องเข้าห้องน้ำพี่น้อง เจ็บท้องเข้าห้องน้ำ อีนางจะต้องลงไปเข้าข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าห้องน้ำในนี้อีนางสิเอาไว้ เอาไปเยี่ยวอย่างเดียว สิบ่ขับถ่ายหนักตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เข้าห้องน้ำจ้าแล้ว ให้พ่อใหญ่ขับรถพาลงไปเข้าห้องน้ำจักหน่อยก่อน นึ่งข้าวเหนียวแล้วก่อน อากาศมื้อนี้พี่น้องตอน 9 โมง 10 โมง 10 โมงอะนะ ตื่นมาตั้งแต่ 7 โมงกว่าแล้ว แต่ว่าก็นอนต่อ หลับๆ ตื่นๆ หลับๆ ตื่นๆ พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ โอ้ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศหนาวอยู่เมื่อคืนนี่ หนาวแต่ก็นอน นอนสำบายอยู่จ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิไปซื้อของอุปกรณ์มาขัดล้างในห้องข้างหลังเนาะค่ะเนาะ โอ้ ไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง ขนลุกแล้วนี่ <laughs> บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำพี่น้อง ลืมขาตั้งกล้อง มาเบิ่งข้าวเหนียวว่าสุกหรือยัง ตะกี้นางนึ่งข้าวเหนียวไว้แม่นบ่ ก็ต้องได้ปิดไฟ <coughs> เพราะว่าอยากเข้าห้องน้ำ แล้วต้องปิดไฟก่อนแล้วบอกพ่อใหญ่ว่าพาฉันไปเข้าห้องน้ำแน่ อีข้าวเหนียวย่างพี่น้อง <laughs> พอกินอีหลีได้เบิ่งเถอะ ก้อนตะมุตะมิอยู่ พอกินพอดีอิ่มเจ้าของคนเดียวเลย เจ้าจะอิ่มบ่ดู อีนางแช่ข้าวเหนียวมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย นึ่งต่อจักหน่อย แม่หิ้วมาให้ <laughs> จากไทย เอาไว้ไปปิกนิก นึ่งต่ออีกจักหน่อย อีนางต้มไข่ไปให้พ่อใหญ่แล้ว เดี๋ยวอีนางสิทอดไข่ ทอดไข่กิน อยากกินข้าวเหนียวกับไข่เจียว เสร็จแล้วก็สิพากันไปซื้อของ กระดาษเช็ดชู่ในห้องครัวเบิด เอากระดาษเช็ดชู่ห้องน้ำมาใส่ <laughs> อีนางสิเจียวไข่จ้ะ ยามแลงนี่คิดว่าน่าจะแกงเห็ด แกงเห็ดกิน โอ้ย ต้องได้นึ่งข้าวเหนียวอีกแล้วพี่น้อง หรือว่าจะหุงข้าวดีวะ หม้อหุงข้าวก็มีอยู่ ยังบ่ทันได้เอากลับบ้าน อีนางสิเจียวไข่ เจียวไข่ โอ้ย บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย มองเห็นบ่น้อ 10 โมงกว่าบ่ทันได้เริ่มเฮ็ดอิหยังเลยพี่น้อง <laughs> ซ่างเถาะ ทำความสะอาดมันก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังดอกพี่น้องค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไป มีน้ำปลาอยู่ เจียวไข่ใส่น้ำปลาแดกก่อนนะ เจียวไข่ใส่น้ำปลาแดกก่อนพี่น้อง ลองเบิ่ง เห็นในคลิปมันนะ อากาศเย็นแต่ข้างนอกบ่มีแดดเลย เจียวไข่ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาจักหน่อย ทอดสองใบก็พอ กินคนเดียว โอ้ย หอมน้ำปลาแดก หั่นพริกสดลงไปนำ พริกสดก็เม็ดใหญ่ๆ พี่น้อง เผ็ดดีขนาด นี่ ข้าวสุกละ ข้าวใส่กระติบกัน
Hva var dette her? Var det kokt egg du sa? Kokt egg òg?
Ja.
Ja, du er flink, du. Ja. Baker du ris?
Bare hente brød. Inn.
Hva skal du nå? Tatt ut kontakten? Da var du flink.
Hvor er laks?
Nei, kan ikke jeg vite det. Vet ikke. Har du laks da? Skal jeg ha den her, jeg, eller skal du ha den?
Hæ?
Det blir deg eller meg?
Ikke varm?
Jo.
Bare den.
มีบ่gaffel òg? Nei, jeg skal Og så en skje. Teskje. Og så et egg. Jeg har ikke vaska den, er full i dritt.
Bare ris, ikke ris.
Ja, det er brukt, det.
อะ แซลมอนลมควัน
Mm? Hva sa du?
Ingenting.
Rumpa?
Bare den, det var nok.
Vet ikke hva du skal ha.